หาครึ่งหลังเริ่มฮะ เปิดมาพลพัก พิทัศน์มามาร์คมาร์คออกขวามาโจ้ โจ้เปิดมาเจ้าอุ้มอุ้มแต่ตรงกลางโจ้ช้าไหมฮะ โดนช้างหินตามไม่ได้หมายเลขเก้าเปิดมาพี่แป๊ะ แป๊ะวนอยู่ มาจันมดออกซ้ายมา เปิดให้พี่มด จะมดโยนมาจังหวะนี้ ลึกไปฮะเอาข้างไป ไอ้บอสเหรอ ดูมานี่ใครวันเกิดวะ ทุ่ม ทุ่มเปิดขนาดเส้นมาจังหวะนี้ไม่ออกฮะออกไปแล้วฮะ มึงจะออกเลี้ยงเงาเหรอฮะมึงจะออกเลี้ยงเงาอ่ะ ทุ่มไหมวันนี้ โดนสกัดไม่ได้อ่ายังเข้าทางช้างหินอยู่ยกขึ้นมาจังหวะนี้ หมอข้างไป Tanapon ทุ่มเร็วมาโจ้ โจ้ แปะตัดไม่ได้ มดเจ้ามด เจ้ามดโยนมาหมงมาพี่แป๊ะ พี่แป๊ะออกขวามา จะพาเองฮะโดนสกัดไว้อ่าได้ลูกทุ่มมาจังหวะสุดท้ายโดนช้างหินออกมาโจ้โจ้มามาร์คมาร์คพี่มองขวามาจังหวะนี้ยิง ยิงไม่ดีฮะออกหลังไป ฝากหมดแล้ว มันออกไปเลยไง โยนมาลูกนี้มงกลับไปได้ Tanapon มากี้มาไม่ดีฮะ เปิด ฝากฝากใครฝากพี่ออฟป่ะ ฝากพี่ออฟไป เขาบอกพี่ออฟฝากอยู่ มาร์ค มาร์คมาหมายเลขเจ็ด ตัด โดนสกัดไม่ได้ฮะ มาโจ้ ไม่ดีฮะ ดูนะหมายเลขแปดทางหินมาสิบหก สิบหกมามด โยนลูกนี้ Tanapon ลงไม่ได้มาร์ค มาร์คจิ้มมาตรงกลางพิพัฒน์มาโจ้จังหวะนี้โจ้ยิง ทำขาลงหลังเลยฮะเปลี่ยนตัวฮะช้างหินเปลี่ยนตัวครับ โอเคฮะเรียบร้อยฮะ หมดโยนจังหวะนี้ ที่เจอมงกันไว้ ฟาวข้างหลังอ่ะนะขอโทษกันนะ พี่พัดมาพี่เจิดเจิดมาโจ้ โจ้เปิดมา สิบเก้ายิงก่อนนี้เอามือเอาสู่ เราเร็วมาพี่แป๊ะ พี่แป๊ะแหวกเองออกขวามาสวยจังหวะนี้ยังไงช้างหินยิง แม่เขามือแล้วตู่ Tanapon ทุ่ม ทุ่มตัดเข้าใน ออกซ้ายมา หมายเลขห้าโยนพี่วัดขาฮะช้างหินสกัดไม่ได้ แหม ตำรวจบอกนะฮะเตะช้างหินเสร็จรีบกลับมา เปิดเลยวันนี้ มาร์ค เปิดมาพี่พัฒน์ ไม่ดีฮะจะมดสกัดไม่ได้จะมดพี่มายังไงช้างหินยังไงว้าวข้างหลังฮะ เล่นเร็วมาจังหวะนี้แฟะตากมาทางซ้ายมงสกัดไม่ได้ จะหมดยิงไกลเลยติดบล็อก แหม ขาวจริง
ใหญ่มาก
<laughs>
บิ๊กบอลเทสเหรอ
เปิดในวันนี้อุ้มมงสกัดไม่ได้ ดูลูกช้างหินฮะ พี่แป๊ะทุ่มเร็วมาตรงกลางสิบเอ็ดระวังกันด้วย สิบเอ็ดออกมาพี่แป๊ะพี่แป๊ะคือหลังมาจะหมด จะหมดเปิดออกซ้ายมาสิบเอ็ด ระวังด้วยข้างหลังว้าว เร็วๆมาครับจังหวะนี้ ไถกันอยู่ปล่อยช้างหินสิบเอ็ดสิบเอ็ดจี้มาไม่ดีฮะ อ่าเกี่ยวได้ครับ อ่าแล้วครับช้างหินนำอยู่หนึ่งประตูศูนย์สิบสี่นาที ทุ่มมา สิบปีนะ มาร์ค แม่ คุยเพื่ออะไรฮะ เกมคุยเพื่ออะไรครับคุยเพื่ออะไร อยากจะคุยเพื่ออะไรไม่เข้าใจอยากรู้คุยเพื่ออะไร อ๋อ อย่างนี้กูก็ต้องคุยดิเกม น้องผู้หญิงก็ต้องคุยดิแพ้แชมป์ สิงหาไป มาร์ค จูม จูมมาออกซ้ายมาเลขห้าหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ มาร์คมาร์คออกมาโจ้ โจ้ยิงลูกนี้ คู่ต่อไปสนามสองฮะ ครึ่งแรกหลังวะ คู่ต่อไปสนามสองฮะเตรียมตัวแล้วนะครึ่งหลังแล้วนะครับ ถ้าอยากกลับดึกก็ไม่เป็นไรฮะ ผมยังไม่รู้ได้อะไรกันอะไรครับคู่ต่อไปสนามสอง สนามตื่นฮะสิงหากับเต่าตะนูฮะเตรียมตัวเลยนะครับ ถ้าอยากกลับดึกก็ไม่เป็นไรครับ อาช้างหินจะแหวกเองวันนี้ยังไง ตัวมาพี่แป๊ะ พี่แป๊ะแหมอะไรกันวะเนี่ย คือหลังมา มาดูผู้เราสู้ช้างหิน ลั่นลูกนี้แต่ยังแก้ตัวได้ ยังไงฮะลูกทุ่มฮะ ลูกทุ่มฮะ
ลูกทุ่มเฮียอะไรออกมุมไอ้
เกียร์ก็มันมา ออกตรงไหนเอาออกนิดนึงเลยไปเลยออกเยอะละ ออกไปตั้งเยอะไอ้สัตว์ห้าสิบห้าสิบเห็นไหมรวยน้องกูแต่เดี๋ยวกูตบอ่ะนะ โมงไหมวันนี้ ช้างหินบังบอลได้อยู่ นี่ครับ ดูมา สมมติตากมาลูกนี้ Tanapon มงกลับไม่ได้ แปะ พี่แปะมาหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเปิดเลยพี่แปะ แปะตัดเข้าในสวยวันนี้ยังไงที่มาโดนแย่ละกันนะเต็มมุม โอ้
เอามาเดี๋ยวมาไอ้สัตว์กูไม่วิ่งอย่างเงี้ยมา
ไอเขาเคลื่อนบอลดีนะเว้ยเขา เกมมันบอกไม่วิ่งอย่างพี่แป๊ะไอ้เหี้ยเขาฉลาดนะเว้ยแชมป์
โอ้โหแต่ไปเดี๋ยวมาไอ้สัตว์ไม่ต้องใช้แรงวิ่งอะยิงอย่างเงี้ยมา
ไม่เหมือนมึงนะ
กูก็เล่นได้
เนี่ยเขาเคลื่อนดีเนี่ยมึงทำได้แล้วเอาดูดิเอา
มาเดี๋ยวมึงดู
เนี่ยแล้วเขาเคลื่อนไปด้วย
เดี๋ยวมึงดู
ไอ้เหี้ยไม่ ว้าวอย่างนี้ฮะ เล่นเร็วฮะโจ โจเหยงลูกนี้เรียบร้อยฮะหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ สามเดียวแล้วจังหวะนี้ พี่แป๊ะเขาไม่ค่อยเคลื่อนจริงเว้ยแต่เขาฉลาดนะเขาเคลื่อนเขาเคลื่อนที่ทุกครั้งมีความหมายนะเว้ย กูบอกมันบอกมึงอารมณ์เย็นมึงอารมณ์เย็นก่อนมึงใจเย็นหนึ่งมึงไม่โดนเหลืองไม่โดนแดงเมื่อไหร่อ่ะกูว่าไม่ได้บอกเหลืองไม่ดี
เหลือไม่ดี
อ่าฮะ Tanapon เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวยังไงฮะเปลี่ยนตัวอยู่ครับ อ่า เปลี่ยนทันได้มอง
เห็นผมหน้าพี่
ได้แล้วใส่
ถ้าไม่เทสเดี๋ยวเบี้ยวผม
ใส่เอวด้วยฮะได้ต่อมา ช้างหินมาหาแล้วครับ หนึ่งตัวหนึ่งเก้าดิพี่แป๊ะมา หมดเปิดลูกนี้ ไม่ดีครับเอามุมเราดู วางมาแบ็คซ้ายดูเราดู
ดีดีมากเสมอกันไป
อ่า มือยาวเดี๋ยวบอล
เป็นผลดีกับย่องมายิงนะครับ
โอ้เพื่อชนะตรงสวรรค์หรือเปล่า
มาเดี๋ยวดู
มีใครเอามั่งอาทิตย์นะเต็ม เต็มอีกแล้วเต็มอีกแล้วกูเหนื่อยทุกทีแล้ว เอาเอาเอาแบบแบบขอแบบเต็มเต็มแล้วกูแบบเล่นสิบนาทีก็ได้กูออกก็ได้กูไม่ซีเรียสหรอก โจ้ มับ ประมาณโจ้โจ้ยิงเนี่ย ไปไหนวะ ไม่เล่นครับ ทะเลาะไก่บอลอยู่เรื่องผู้หญิง ผมก็วางไว้สิ ทะเลาะไก่บอลเรื่องผู้หญิง มีตัวยิงหนักกูเยอะ
ใครวะ
เออ แบ็คซ้ายอ่ะ
โอ้โหเลย ไม่รู้คือใครเหรอ
เพื่อนไอ้บอล อ๋อเบอร์เก้าแล้วนะเหรอวันนั้นไม่ใช่วันนั้นไม่มา วันนั้นแค่งานช่วยนัดเดียว มาช้างหินสมุทรทุ่มมา มาจั มด มดตักเปลี่ยนแกนทางขวาพี่แป๊กเอาบอลลง จิ้มมาหมายเลขสามแม่ลั่นไหมฮะจากจังหวะแรกไม่ดียังได้อยู่ช้างหินสิบเอ็ดยิงลูกนี้ แป๊กไปฮะตั้งเตะผู้สาประตู อ่าคู่นี้ลองบิ๊กแมตช์นะคู่ต่อไปฮะบิ๊กแมตช์นะสิงห์ขาว เจอเต่าตะหนูฮะรอดูกันได้เลยฮะแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ว้าว โอ้เต่าตะหนูผลมาเต็มเลยว่ะ โอ้เจ็บท้องครับเจ็บท้องเลยฮะ มาร์คเอ้ยเล่าหมดยัง
หมดแล้วไอ้สัตว์
แบ็กกันนะ
เขาอยู่ห้อง ห้องออฟฟิศ
ห้องออฟฟิศเหี้ยอะไรวะ
พี่มุกอะ
ทำไมเหลือเยอะป่ะ
ไม่เยอะ
เอาไปกินนะ เหลือขนาดไหนวะ แล้วมึงแดกกันเยอะขนาดเลยเหรอ อ่าสนามสองนะ รอเลยครับ เปิดยาวมา ขึ้นมามาร์คมาร์คจิ้มมาโดนสกัดไม่ได้ เปิดลูกนี้ พอมือเราดู ความยาวลูกนี้มอง ไม่ดีฮะออกหลังไป คู่สอง comeback ว่ะฮะ comeback เจออะไรวะ โยนลูกนี้ อ่า อ้าว น้องมาไหมน้อง เอามาไหมอ่ะ
บอกเดี๋ยวถอนมงเดี๋ยวถอนมง
ไม่รอเปล่าเหรอ สลับเหรอ
เดี๋ยวถอนมงบอกมันสอนมง
เปิดเรื่อยๆนะ สิบเอ็ดตามมาขวา ทุ่มมา อ้าวเข้าทาง Tanapon ยิงเรียบร้อยฮะอ่าขึ้นนำเป็นสองตัวหนึ่งเลยฮะ อ่าจังหวะนี้ช้างหินไม่เข้าใจนะฮะ บอสไปปะเนี่ย เนี่ยคุยกับน้องยัง
โอ้ยเฮ้ยจุดโทษ
จุดโทษจุดโทษ สายเหี้ยเลย
ไม่ค่อยชัวร์
อ้าวไม่ชัวร์วันนั้นมึงก็ชัวร์ไม่ใช่เหรอ ชัวร์เปล่า นนทชัยไงถ้าบอสบอกไม่มั่นใจก็นนทชัยแล้ว ถามเลยเนี่ย
นนท์กูรหัสไปเตะจุดโทษกูว่า
เราถามนนท์เลย
ไอเลีย
ชัวร์นะเว้ย
น่าจะได้
นนทชัยนี่ตัวชัวร์เลยนะเว้ยคำตอบ
แต่กูร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
เตะพื้นฐานเป็นคำตอบมึงได้วันไหนดีวะ
พรุ่งนี้
เฮียแล้วกูจะหาตัวไหนทันไอเวน
โอ้โดนจุดโทษเตะเยอะแยะ
ไอเฮียเอาคนชัวร์ดิเอาแชมป์ ว้าวจังหวะนี้ข้างหลังฮะ เหลืองไหมฮะ อ่าขอโทษกันนะ เกมกีฬาต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างฮะ นี่นะฮะเกมกีฬา หยิบน้ำกินแม่งเลย เปิดลูกนี้ติดบล็อกมง มาแล้วครับยังได้อยู่ช้างหินตัดลูกนี้ยังไงหา Tanapon ตัดไม่ได้ Tanapon ป่าไว้วันนี้ ใบเหลืองมาฮะ อ่า
ตัวเขาหน่อยตัวคนที่เจอเราเลย เกือบทั้งทีมอ่ะเออ
อะไรวะอ๋อเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เอาไปคืนมาแล้วเปลี่ยนเบอร์แปดเอาแปดครึ่งมาให้ใส่ได้
Tanapon ยิงลูกนี้ติด ว้าว ดูเรื่องนะ อ่า
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วแดงแน่นอนเปลี่ยน ลูกนี้ต้องโดน พี่หน้าพี่เจอผมเล่นพีอ่ะ เล่นพีได้เหรอ เล่นพีได้เหรอ ย้ายฝั่งเล่นฝั่งนี้ ใช่เหรอ โกง โกงมันฝึกงานนี่พี่เหรอ
ใจเย็นเรา
ทำเลยทำเลย
ไอ้กูจุดเตารอด้วย
รอทำอะไรอ่ะ
รอกูรอกู
แค่บอก
รู้ไปดี
เมื่อวานก่อนผมนั่งกินคนเดียว นั่งกินคนเดียวเมื่อวานก่อน
รวยอ่ะ
รวยอะไรเรา นานจริงๆ
ไม้เนี่ยเข้าแล้ว
ไอ้คอนโทร
สองคอนโทรสองกูเล่นถูกไหม
ซึ่งแรกก็แตกเลยเนี่ย เห็นแล้ว
เฮ้ยใครเซนเตอร์วะที่มึง เอาดีๆใครเซนเตอร์
เกมอะ
ได้เกมไม่เก่ง
เกมไอ้ท็อปอยู่ปะ
เขามาไม่มา
มาไม่ได้กูบอกให้จะจะชนะสิงขาวได้ไงมึงเล่นเหมือนที่สิงขาวเล่นกับมึงอะ สิงขาวไม่ดิสิงขาว press มึงก็ต้อง press เหมือนสิงขาวอะหมดแล้วออก ถ้ามึงไปมัวรับเปิดจังหวะนี้ ยิงอ่ะถ้ามึงมัวจะรับในพอจังหวะจะโดนสวนรับในแดนรับในแดนไงก็โดน ต้องเพนให้มันโยนอ่ะแล้วไปวัดเอากองหน้ากันกองหน้ากองหลัง แปะ มาแปด แปดขึ้นมาจานมดเปิดลูกนี้ไอเดีย
กูหลอกทีมกูไม่เจ็บเลย
เออมาพี่แป๊ะพี่แป๊ะมาหมายเลขสาม หมายเลขสามยังไงช้างหิน ลั่นไหมอ่ะจะโดนกลับไม่ได้อ่ะยังได้ไหมช้างหินสิบสี่ สิบสี่เปล่าวะเอาหมายเลขเก้าฮะ มาร์คมาร์คจิ้มมาโจ้ โจ้ ยิงอ่ะโดนประกาศได้ โทรศัพท์ไปสั่นวะไอ้นนท์
แม่สั่นวะ
นนท์ ไอ้นนท์อะติน พี่แป๊ะ มาพี่แป๊ะ พี่แป๊ะเปิดต่างลูกนี้นะครับมงกลับไม่ได้ มาร์ค อยู่นะพลมาร์คมาจะอุ้มที่บอลนะจังหวะนี้ ฟาว เล่นเร็วฮะไม่ตรงจุดฮะ อ่าทดเวลาบาดเจ็บสองนาที อ่าฟรีคิกจังหวะนี้ช้างหินเจ้ามด เปิดออกขวาไปพี่แป๊ะตัดเข้าในสวยจังหวะนี้ยิงซ้ายติดยังไง ยังไงโยนไปจังหวะนี้ ยังไม่ออกฮะเล่นไปฮะ เออ นนนน มาโทรศัพท์มานนมาออกซ้ายมาจังหวะนี้จะอุ้มแม่ของเราตัวเราได้นน ยิงเนี่ยอยู่ไหน อ่าดูสาวตัวนะ เปลี่ยนตัวเอาเจ้าโจ้อ๋อจะเกมลงฮะอ๋อไม่ใช่ โอเคฮะ สบู่สบู่ใช้ดีมากเลยดูพี่ใช้ตอนแรกพี่ขาววันนี้ปะ อ่ะดูดิจริงปะ จริงปะล่ะ จริงไหมบอสดูดิก่อนพี่ขาววันนี้ไหมถามแค่นี้
พี่ต่างแดดป่ะ
ฮะ นี่ก่อนพี่ขาวนี้อีก
พรุ่งนี้ไม่กดบอลเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีคนกดบอลเลย
บอลยังไม่เปิดเลยบอล กูไม่ได้กดเยอะบอลมันน้อยเขาเลยเล่นเยอะไงปกติบอลมีคู่ละห้าร้อยพันไง
ช่วงเนี้ยคู่กระชับมิตรอ่ะ
มีคู่ละห้าร้อยพันไง
โคตรดูเดือดเลยคู่ชับมิตรเดี๋ยวนี้ ตัวทีมใหญ่เริ่มเอาตัวจริงลงแล้วนะเพราะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้ว
ลองทีมใช่ไหม หมายเลขแปดออกขวามาพี่แป๊ะ
ตอนนี้ลิเวอร์เตะตอนเช้าไม่เหนื่อย
สมมติยิงลูกนี้ติดบล็อก ลูกทุ่มมาหาแล้ว
กูใส่ต่ำไปที่ได้เฉย
อยู่ในช่วงเวลาบาดเจ็บมาตอนนี้
ลบอยู่สาม
ทุ่มมา
ใส่ปลายลูกแม่งในสามมือเฮียใต้ตีน บอลชุดที่ผมเอาได้ตัวเดียวกูยังไม่ออกตัว เตอร์แม่งสู้ได้
ทุ่มมาวันนี้
ไม่มีวาดี้เลย
ช่วงเวลา ยิงถ่วงเวลาเดี๋ยวทดเพิ่มให้ฮะ พิมพ์มาวันนี้สวยฮะทันหรือเปล่าฮะ ยังทันอยู่เกี่ยวไม่ได้ฮะ น้ำบนเปิดตรงนี้ ไอ้มุม พี่ตอนแรกพี่ขาวอ่ะใช้สบู่มันจะดำ
ใช่เหรอ
บอกก็ดำตั้งแต่ใช้สบู่ ยิงเลย
ต้องรอออนกับวัดอยู่
ขาวขึ้น
บอล เปิดลูกนี้
ตรงเนี้ย
เก็บไม่ได้
บอสเป็นอันนี้อ่ะ
เป็นผื่นอะไรเนี่ยหายเลยอ่ะ
เป็นผื่นที่เป็น
เอางี้ก็ต้องทาหน้าได้ดิวะ
ได้
หมดเวลาการหนึ่งทาหน้า
เออถูแรงนะ